ในกรรมาธิการนะครับ ซึ่งตอนนี้กรรมาธิการเกี่ยวกับพิจารณาเรื่อง นิรโทษกรรม ก็เสียงข้างมากอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเสียงข้างมากไปทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ถึงเรียกว่าเผด็จการนะ
ครับ
รัฐสภาต่างๆตัวนี้ ตอนนี้ในรัฐสภามันมีอะไรบ้างครับหนึ่งมีพรบนิรโทษกรรม
อา
นิรโทษกรรมเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะมันจะเป็นชุดของมันเลยเป็นเรียกเป็นยาชุดของทักษิณก็คือว่ายาชุดเพื่อแสวงหาอำนาจโดย นะฮะ ทักษิณเพื่อทักษิณเพื่อให้เป็นของทักษิณ
ครับ
มันเป็นอะไรครับเรื่องพรบนิรโทษกรรมก็คือว่าอ้าวเอาตัวหลอกเข้ามาก่อนเอานิรโทษเสื้อแดงก่อนนะครับ
ของวรชัยเข้ามาก่อน
ก็มา
ครับ
ที่จริงตัวนี้นะครับถ้าเหตุการณ์ในปี 53เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีบุคลากรหรือตัวบุคคลอยู่4ชุดหนึ่งก็คือหัวหน้าผู้ก่อการร้ายใครพูดครับคุณธาริศ
ครับ อืม
คุณธาริศเพียรดิษฐ์เป็นคนบอกเองนะครับในสมัยที่เป็นนะฮะ อธิบดี DSI นะครับของในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์บอกชัดเลยว่าคุณทักษิณกับพวก
ครับ
25 คนหมอเหวงนี่ก็ก่อการร้าย
อืม
จตุพรนี่น้องชายผมก็ก่อการร้ายหมดโดยมีหัวหน้าคือคุณทักษิณนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้อันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองคือแกนนำก็มีใครครับมีจตุพรมีณัฐวุฒินะมีหมอเหวงมีอาจารย์ธิดากลุ่มต่างๆพวกนี้อลิสมันนะครับอันนี้ไปส่วนที่3เนี่ยนะครับเขาเรียกเป็นผู้กระทำการนี่คืออะไรครับ
ณัฐวุฒิ อืม ครับ ผู้กระทำ
ผู้กระทำการที่พี่น้องประชาชนถ้าจะหลงนะครับคือว่า ในวันที่ 10 เมษายน 2553 ขณะที่ ทหารนะครับได้รับคำสั่ง จากรัฐบาลและกองทัพให้มาทำหน้าที่รักษาความสงบ
ครับ
โดยที่กำหนดเลยนะครับว่าห้ามใช้อาวุธ ยิงใส่ประชาชน
ครับ
ปรากฏว่ามันมีพวกทหารบางส่วนนะฮะทหารแตงโมก็ส่งข่าวขึ้นมาแล้วก็ใช้ตรงนั้นไปมีระเบิดเข้าไปมีการยิงนะฮะเขาเรียกว่าชุดดำที่จริงมันหลายชุดชุดดำชุดพรางหรือแม้กระทั่งคนเสื้อแดงต่างๆเข้าไปนะครับ
ครับ อืม
พอยิงเข้าไปเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ ทหาร9นะครับที่มาเนี่ยรับพลทหารเนี่ยบาดเจ็บกัน
ครับ
ครั้งนี้นะฮะ มีเป็นหลายร้อยคน มากกว่าที่จะไปทำศึกสงครามครั้งใดๆอีกนะครับ
อืม
ต่อหลายครั้งขึ้นมา
ครับ
พอบาดเจ็บแล้วนะครับปรากฏว่า มันมีพวกกลุ่มผู้กระทำเหล่านี้ครับที่ถูกจัดตั้งมาถูกเสี่ยมมาต่างๆเนี่ยเข้าไปนะฮะแล้วไปทำร้าย นะฮะ คุณหมอเห็นไหมครับไอ้ตัวหนอนเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ขุดมาแล้วเอาตัวหนอนเนี่ยไปทุบ
ครับครับครับอืมๆครับ
ทหาร นอกจากนั้นอะไรเกิดขึ้นอีกครับ จะพาไปโรงพยาบาล
ก็กัน
รถพยาบาลก็กั้นรถพยาบาลไป
อืมจนกระทั่งตำรวจไอ้ทหารนี่ต้องถอดเสื้อหนีกัน
และก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ นายทหารพลทหารที่จะออกไปได้ต้องถอดเสื้อออกหมด
ครับ อืม
ถอดเครื่องแบบครับ
ครับ
นายทหารครับ ท่านผบ.ทบ.ครับ
อืม
ศักดิ์ศรีของทหารอยู่ที่ไหนครับ
อืมครับ
ต้องถอดเสื้อในทหารถอดเสื้อที่มีเกียรติออกไป
เอาชีวิตรอดเลย
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเจ็บปวดสำหรับในทหาร
ครับ อืม
พวกที่ภูมิกำลังอยู่ระดับนายพลนายพันต่างๆอยู่
ครับ อืม
นะครับผมก็เรียนฝากและผมก็ยังเชื่อมั่นในผบ.ทบ.ว่าท่านรักทหารท่านรักกองทัพยิ่งกว่าชีวิต
ครับ ครับ อาจารย์มองว่าพรบนิรโทษกรรมสุดท้ายเนี่ยมันจะผ่านแล้วมันจะแปลงสภาพเป็นรูปไหน
ก็เดี๋ยวโทษอีกนิดหนึ่งครับเพื่อไม่เห็นภาพชัด
ครับ ครับ
คือส่วนที่3เนี่ยเป็นผู้กระทำ
อืม
และผู้กระทำนี่อีกหลายส่วนที่ไปเผาบ้านเผาเมืองไปยิงนะฮะ M79 ใส่วัดพระแก้วไปใส่สถานที่ต่างๆนี่คือผู้กระทำและสุดท้ายคือประชาชนมวลชนเสื้อแดงนะฮะที่มาเนี่ย
ครับ อืม
ถามว่า
ครับ
มาอย่างไรนะฮะ คุณนิชานะครับคุณนิชาวุฒิธรรมนะฮะก็บอกว่าชัดว่าทหารเนี่ยถูกคำสั่งให้มา
ครับ
แต่พวกประชาชนนี่มาโดยอิสระเพราะมีการจัดตั้งกันขึ้นมา
อืม ครับ
ในส่วนที่4เนี่ยก็ยังพูดคุยกันได้นะครับว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้เจตนาไม่มีความเข้าใจแต่3ส่วนแรกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพรบนิรโทษกรรมเนี่ยไปจะอภัยให้นะครับ อันที่1อาจจะชัดหรือไม่ชัดอันที่ 2แกนนำก็อาจจะไม่ชัดแต่ว่าในส่วนผู้กระทำเนี่ยจะอภัยให้หมด
ครับ อืม
ก็คือว่าไม่มีความผิด นะฮะภาพที่ผมเล่าให้ฟังในที่ต่างๆไปถามพี่น้องราชประสงค์ไปถามนายทหารนะครับไปถามประชาชนสีลมที่ถูกยิงไปเนี่ยนะครับซึ่งอาจารย์สมศักดิ์เจียมก็บอกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ท่านบอกเลยเขียนลงไปใน
Facebook เออครับ
อินเทอร์เน็ต ใน Facebook ในอีเมลบอกว่าการกระทำยิง
ครับ
M79 ไปเนี่ยนะครับเป็นฝีมือของคนเสื้อแดง โดยคำสั่งของคุณทักษิณและการที่จะเอาชีวิตของพี่น้องคนเสื้อแดงไปเนี่ยไม่ได้อยู่ในคำนึงของคุณทักษิณและแกนนำเสื้อแดงเลย
อืม อืม
แล้วก็จะกระทำพวกเหล่านี้เพราะฉะนั้นนะครับแม้กระทั่งพี่น้องสสในพรรคเพื่อไทยที่ผมคิดว่าส่วนไม่น้อยก็ยังมีคุณธรรมอยู่ในใจอยู่
ครับ ครับ
ท่านการที่จะไปนะฮะออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้คนเหล่านี้เนี่ย ท่านจะมีหน้าไปพูดกับทหารพูดกับประชาชนที่รับบาดเจ็บอย่างไรอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นครับ
ครับ อันนี้จะ สี่ส่วนหัวหน้าผู้ก่อการร้ายแกนนำผู้กระทำการแล้วก็ประชาชนเสื้อแดงเนี่ยส่วนไหนถ้าพรบนิรโทษกรรมผ่านส่วนไหนจะหลุดครับ
คือไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาก็กันไว้ว่าซึ่งมันก็ยังมีอยู่กำลังถกเถียงกันนะหนึ่งก็คือตัวหัวหน้าผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะครับซึ่งเขาอาจจะบอกว่า
ครับ
คุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่ต่างประเทศก็มีโยงไปอีกแต่ถ้าแกนนำนะฮะคุณตุ๊ตู่นะครับกับน้องชายผมก็เป็นนักเลงดีเขาบอกไม่ต้องเอาเขา
ครับ
แต่ว่าหมอเหวงธิดาก็เสียงอ่อยๆอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนที่3เนี่ยครับเป็นผู้กระทำเนี่ยนะครับก็จะหลุดหมดพวกชุดดำพวกชุดอำพรางพวกที่เผาบ้านเผาเมืองเนี่ยจะหลุดหมด
ครับ ครับ
ไอเนี่ย ยอมได้ไหม นะฮะโดยไม่มีความผิด
อาจารย์คาดว่าสองส่วนคือผู้กระทำการกับไอ้ประชาชนคนเสื้อแดงเนี่ยหลุด
ที่เขาพยายามจะออกไป
อืม
มาขายอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไอ้พรบนิรโทษกรรมก็คือว่าในที่สุดแล้วมันจะไปถึงคุณทักษิณถ้ายังไม่ถึงทักษิณก็เอามวลชนเสื้อแดงก่อนเพราะตอนนี้มวลชนเสื้อแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกคุณทักษิณหลอกนะฮะ
ครับ ครับ
ในส่วนของคุณพเยานะฮะที่จะทำร่างฉบับประชาชน
แม่ของน้องเกด
ปรากฏว่าเขาสนใจไหมฮะ
ครับ
ทางสสพรรคเพื่อไทยสนใจไหมครับคุณพเยาที่ผมเคยเรียนกับคุณพเยานะครับ
อืม
ว่าเขาสนใจพรบนี้ ของประชาชนไหมแม้กระทั่งนะครับไอ้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีน้องหลายๆคนไปรวบรวมใช้เวลารวบรวมเป็น
ครับ อืม
ที่ล่ารายชื่อนะฮะเกี่ยวกับที่จะ
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเขาตัดทิ้งหมดครับเขาโยนไว้ที่หน้าสภาไปดูที่หน้าสภายังหลงเหลืออยู่เลยครับเขาไม่เอาเข้าสภานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันที่หนึ่งอันนี้เดี๋ยวไปเร็วหน่อยนะครับ
อืม ครับ อืมครับ ครับ
ส่วนที่สองเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับพรบงบประมาณปี 2557 เนี่ยเป็นประวัติการครับ
อืม
2.52 ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
เงินมหาศาลในตรงนี้ คุณหมอครับที่ นักธุรกิจและประชาชนวิชาการบอกคอร์รัปชัน 20-30% อ้าวถ้า 20% ของ
อืม
2.52 ล้านล้านบาทมันเท่าไหร่ครับ
อืม
5 แสนล้านบาท
ก็ไม่น้อยเลยมหาศาลเลยนะ
มันก็สามารถเอาเงินนี้มาซื้อเสียงเอามาสร้างความร่ำรวยสร้างอำนาจจากเงินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะยอมไหมครับ
ครับ ครับ เรียกว่าที่คุณทักษิณใช้เงินไปทั้งหมดเอามาเติมได้อีกนะ
อ้าวส่วนที่3 ถัดไปเนี่ย
เออ ครับ
พรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน2 ล้านล้านบาท
ครับ
จะมาทำรถไฟความเร็วสูงขนผักจากเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
มาให้คุณยิ่งลักษณ์รับประทานที่ทำเนียบเนี่ย
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะไม่รู้สึกว่าจะเป็นแปลงไปแล้วเนี่ยอาจารย์
เขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ เขาแปลงไปแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ก็พูดย้อนหลังไปเพื่อให้เห็นภาพนะครับโดยที่
เป็นแปลงไปแล้ว ครับ แต่ ว่ายังคิดจะเดินหน้าอยู่ดี
อันนี้เขาจะเดินหน้าอยู่นะครับแต่ว่าเวลาออกไปนะจริงๆคุณชัชชาตินะคุณชัชชาติก็เป็นวิศวกรที่ดีเด่นนะครับเป็นอาจารย์วิศวะมาก่อนแล้วก็เป็นรุ่นน้องผมเวลาเข้าไปจัดเชิญวิศวกรต่างๆมาพูดเนี่ยนะครับเขาจะพูดด้านเดียวตลอดมันดีอย่างงู้นมันดีอย่างเงี้ยที่จริงมันก็มีส่วนดีแต่ว่า
อา ครับ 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 อืม ครับ
คุณชัชชาติครับ มันมีครอบครัวประเทศไทยครอบครัวหนึ่งมีลูก10 คน นะมีเงินอยู่จำกัด
ครับ
คุณชัชชาติกล้าที่จะเอาเงินจำนวน 80-90% ที่มีอยู่เนี่ยไปทำนั้นหรือเปล่า แล้วก็ผิดกฎหมายผิดกฎรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งคุณคณิตนครก็พูดมานะฮะ
อืม ครับ
เวลาออกไปนะเวลาประชาสัมพันธ์ก็พูดแต่ด้านดีไม่พูดด้านเสียแล้วก็ไม่พูดว่าปัญหาของประเทศไทยปัญหาการศึกษาปัญหาการเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาถนนหนทางนะอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ครับ อืม ส่วนหนึ่ง
ไม่พูดเลย
ที่มักไม่ค่อยเห็นในเรื่องของการทำการ คู่กับการกู้ก็คือเรื่องของการทำประชาพิจารณ์
ยังไม่ทำ
แล้วก็เรื่องของผลกระทบหรือว่าเปรียบเทียบกันเรื่องของผลดีผลเสียแล้วก็มาเปรียบเทียบกันแต่ว่าที่อาจารย์พูดก็คือมอง
มองด้านเดียว
ด้านเดียว
ไม่ได้เอาด้านที่จริงแล้วบางส่วนก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าเพื่อนผมเป็นวิศวกรอาวุโสที่ไปเนี่ยเขาก็บันทึกมาแล้วก็ส่งไปว่าเอ๊ะทำไมพูดด้านเดียว
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วพูดของสังคมเนี่ยนะฮะทำไมไม่พูดถึงปัญหาต่างๆมันเยอะถ้าเรามีเงินจำกัดใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำไปก่อนอาจจะรถไฟ ทางคู่ไปก่อนรางคู่หรือทางคู่นี่ไปก่อนไปทำอะไรได้ก่อนก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นประเด็นแล้วมันก็มีปัญหาอีกนะฮะแล้วก็อีกทั้งในเรื่องของพรบน้ำนะครับ
ครับ อืม อืม
3.5 แสนล้านก็มีปัญหาอีกตอนนี้คุณปอดก็ว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้มอยู่เนี่ยนะครับและสุดท้ายครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีเป็นชุด นะฮะที่จะไปสุดซอยเขาจะเริ่มต้นนะครับในวันที่ 20 สิงหาคมนี่คือแก้รัฐธรรมนูญให้สว
ครับ
นะครับ
มาจากการเลือกตั้ง
ให้มา มีหลายประเด็นผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะคือว่า
ครับ
เมื่อสสก็ไปเป็นสวได้สมัครได้ทันทีต่างๆหมดเพื่ออะไรฮะ
ครับ
เป็นการตกลงกันหรือเปล่านะครับว่า
อืมอืมอืม
จะหาสวมาเป็นพวกเพื่อแก้ไขก็เอานี่ไป
ครับ เขาบอกว่าอ้าว
เหยื่อก่อน
ญี่ปุ่นเขาก็มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนี่ครับสวของญี่ปุ่นแต่ว่าหลายคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนกันวุฒิภาวะของสวของเขามันไม่ได้ซื้อเสียงง่ายแบบ ใครที่จะเป็นสสสวบ้านเรา
ไอ้นั่นไม่เป็นไรคือประเด็นมันก็คือว่าคุณไปนะฮะสมคบกันหรือเปล่า
อ่า
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วถ้าเปรียบเทียบครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราจะดูอะไรสักอย่างก็บอกไอ้บริษัทขายยาบอกไอ้นี่ดีบริษัทอีกบอกว่าบริษัทนี้ดีเราจะดูดีและดูการกระทำเราเอามาใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ อืม ครับ
เรามาดูนะครับสวสรรหาที่บอกว่าถูกแต่งตั้งโดยไม่กี่คนแต่สวเลือกตั้งมาเนี่ยผลงานมันต่างกันลิบลับเลยนะครับสวในการที่สรรหาคิดถึงเรื่องของประชาชนคิดถึงเรื่องของประเทศชาติแต่สวที่มาจากการเลือกตั้งจะทำอะไร
อ่าใช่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 
ไขลานหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ <laughs> มีใบสั่งหรือเปล่าเพราะคุณได้มานี่เพราะอะไร
ครับ
มีนายทุนสนับสนุนมีพรรคการเมืองสนับสนุนอยู่
อืม
เราไม่ได้คิดจากความเป็นจริงเราอ้าง
คือผมนึกถึงเอาคนหนึ่งที่ชัดเลยสวรสนาเนี่ยมีผลงานการต่อสู้เพื่อประชาชนที่ชัดเจนมากแต่ในขณะเดียวกันพอนึกถึงสวที่มาจากการเลือกตั้งผมนึกไม่ออกเอ๊ะผลงานมีอะไรอะไรเงี้ย
เขาก็มีเป็นบางระดับแต่เพียงแต่ว่าโดยเทียบกันแล้วให้ความเป็นธรรมนะฮะ
มีใครเป็นบ้าง อ่า ครับ
จึงสสวที่จากการเลือกตั้งหลายๆท่านก็ใช้ได้
ครับ
แต่เมื่อเราเปรียบเทียบครับเรามีเปรียบเทียบผลงานโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
สวที่มาจากสรรหาสมมติถ้ามันเต็มร้อยผล สวที่มาจากการสรรหาได้80 สวที่มาจากการตั้งได้20สอบตกด้วยนะฮะไม่ผ่านด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เวลาเราก็มาดูความเป็นจริงไอ้นี่คือการแก้ไขแต่ว่าต่อไปนี้เขาจะแก้ไขต่างๆไปอีกนะฮะที่มันคาอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
มันจะแก้ไขไปแก้ไขมาตรา309 แก้ไขในเรื่องอำนาจของรัฐบาลนะครับในการที่จะประณามเรื่องสนธิสัญญาต่างๆนะครับมันก็จะมีต่างๆกันทั้งหมด
อืม จะเลยไปถึง จะเลยไปถึงเรื่องของ อำนาจของพระมหากษัตริย์ด้วยไหมครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้เทคนิค
ครับ
เพราะเป้าหมายจริงๆแล้วนะครับถ้าผู้ฟังครับคือเป้าหมายจริงๆเนี่ยถ้าฟังดูจากแนวความคิดของคุณทักษิณหรือคดีที่นะฮะคุณสนธิกับคุณทักษิณ
ครับ ครับ
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปธรรมที่ออกมาคือนักวิชาการแล้วก็กลุ่มคนสแกนนำเสื้อแดงเนี่ย
อืม ครับ
ทัศนคติ นะครับ หรือเขาเรียกว่าอคติหรืออวิชชาอคติคือความรู้สึกไม่พอใจเอาไม่ได้เอาความเป็นจริงมาอวิชชาก็คือว่าคุณไม่รู้คุณไม่เข้าใจ ที่ประชุมของ นะโรงเรียนการเมืองนปชนะครับ
ครับ
อย่างน้อยสุดหลายปีตั้งแต่ปีพฤศจิกาปี52และครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับอาจารย์ธิดาเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่นะเป็นประธานนปชประกาศเลยครับว่า
ครับ
เป้าหมายหลักของ เสื้อแดงก็คือโค่นล้มอำมาตยาธิปไตย
รู้สึกล่าสุดนี้ก็ที่เขามีประชุมแกนนำทั่วประเทศด้วยใช่ไหมครับก็ย้ำนโยบายตรงนี้อยู่ดี
ก็ปรากฏว่าก็ต้องถามนะครับต้องถามว่า
ครับ ครับ
คำว่าอำมาตยาธิปไตยของอาจารย์ธิดาของหมอเหวงของพวกซ้ายจัดต่างๆเนี่ยเขาหมายถึงใคร
ครับ ครับ
หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่
อืม
นะครับสันติบาลต่างๆตำรวจ นายกยิ่งลักษณ์นะครับแล้วคนที่รักชาติรักศาสนาพระมหากษัตริย์ในพรรคเพื่อไทยก็มีอยู่เยอะเนี่ยก็ต้องตรวจสอบสิครับอย่าให้ไอ้น้ำเน่าต่างๆมาถูกท่านไปท่านก็ถูกไปด้วยเพราะฉะนั้นทำไมคนบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านอย่าไปว่าคนอื่นนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะมีความการกระทำของพวกคนของท่านเองมันเป็นอย่างนั้น
วิธีคิด
และท่านก็รู้เหมือนกัน
วิธีคิดจนออกมาเป็นคำพูดออกมานะอาจารย์จนกระทั่งทาริสก็ใช้คำประมุขของประเทศก็ผิดเลยใช่ไหมฮะคือมันกลายเป็นวาทกรรมที่เอ้ยมันถูกคิดมันถูก พูดซ้ำๆจนกระทั่งมันเข้าไปในหัวเวลาออกมาปุ๊บมันออกมาเป็นคำพูดโดยอัตโนมัติได้เลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยในสภาก็จะทำทั้งชุด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในการติดตามไปนะบางทีเขาบอกว่าไอ้นั่นทำนิดหน่อยทำหน่อยแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะไปสุดซอย
ครับ
นะฮะ
ทั้งหมดจะไปสุดซอย
ไปสุดซอยคือว่า
ครับ
จะทำให้หนึ่งก็คือว่าให้คุณทักษิณหลุด
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไม่ผิด
อาจารย์มีเวลาอยู่2นาทีก่อนที่เราจะเบรกกันช่วงนี้นะครับผมอยากจะให้อาจารย์
ครับ
รวบรวมทั้งหมดเลยว่าการเมืองในสภาตรงนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงและถ้าเกิดให้กำหนดระยะเวลาเนี่ย ยิ่งลักษณ์เหลืออีก2ปีคำว่าสุดซอยของอาจารย์เนี่ยครอบคลุมถึงตรงนี้ด้วยไหมครับ
คือเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือว่าให้คุณทักษิณนะครับสามารถหลุดจากคดีได้ก็คือว่าเป็นผู้บริ